กองกำลังบุรพาสกัดจับรถกระบะสองคันค่ะ ซึ่งขนรถจักรยานยนต์กำลังจะออกนอกราชอาณาจักรไทย ซึ่งก็สามารถรวบตัวได้ สิบสี่ คันนะคะ พร้อมกับผู้ต้องหาคนไทยอีก สาม คนค่ะ พันเอกกิติประพิษไพศาลผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ หนึ่งสอง ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ หนึ่งสอง รักษาพระองค์ ได้เปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่ค่ะ และก็ได้มีการขยายผลการจับกลุ่มเครือข่ายโจรกรรมรถจักรยานยนต์ พื้นที่ตำบลผ่านศึก อำเภออรัญญประเทศ ไปเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา พร้อมทราบว่าจะมีขบวนการโจรกรรมรถจักรยานยนต์ ออกนอกราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมาย ก็ได้มีการกำลังสนธิกำลังเพื่อที่จะป้องกันและสกัดกั้นค่ะ ต่อมาค่ะก็ได้พบรถกระบะเป็นตู้ทึบสองคัน วิ่งมาตามถนนสายความมั่นคง บริเวณหมู่ห้า บ้านใหม่โคกสะแบง ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วค่ะ ก็ได้ติดตามสกัดกั้นและทำการตรวจสอบ พบว่าภายในรถบรรทุกมีรถจักรยานยนต์จำนวน เจ็ด คัน รวม สิบสี่ คัน โดยมีผู้ขับขี่ผู้ติดตามจำนวน สาม คนด้วยกัน คือนายบุญเรืองกาดสกุล ชาวจังหวัดลำปาง นายอาจพงษ์รินฟอง ชาวจังหวัดลำปางเช่นเดียวกัน และนายจิรวัฒน์โพทิพย์ ชาวกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งเบื้องต้นทราบว่ารถกระบะทั้งสองคัน ได้บรรทุกรถจักรยานยนต์มาจากอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี โดยได้ประสานกับกลุ่มเครือข่ายในพื้นที่เกี่ยวกับเส้นทางและจุดส่งลงรถค่ะ เพื่อที่จะนำมาส่งในพื้นที่ชายแดนอรัญญประเทศ จากนั้นค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวผู้ขับขี่ผู้ติดตามนำส่งผู้ต้องหาพร้อมทั้งของกลางนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และจะขยายผลเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ